สวัสดีค่ะ ครั้งนี้นะคะ คณะธรรมสัญจรของเราจะเดินทางกันไปยังภาคเหนือ ที่ที่ได้ชื่อว่าเหนือสุดยอดแดนสยาม นั่นคือจังหวัดเชียงรายค่ะ คณะของพวกเราเริ่มออกเดินทางจากกรุงเทพมหานครในตอนเช้าของวันที่หนึ่งกันยายน มีกำหนดการเดินทางสามวัน โดยในวันแรกจะแวะถ่ายทำสถานที่ที่สำคัญและสวยงามมากแห่งหนึ่งของจังหวัดลำพูน นั่นก็คือพระมหาเจดีย์ศรีเวียงชัย และวัดพระพุทธบาทห้วยต้ม ซึ่งอยู่ที่อำเภอลี้จังหวัดลำพูนค่ะ ส่วนวันที่สองนะคะ เราจะขึ้นไปยังวัดถ้ำป่าอาชาทอง ที่มีพระขี่ม้าบิณฑบาต เป็น Unseen Thailand ด้วยนะคะ จากนั้นก็ไปที่หมู่บ้านแสนใจพัฒนา เพื่อชมประเพณีโล้ชิงช้าของชาวเขาเผ่าอาข่า ซึ่งห้ามพลาดเลยนะคะ เพราะจัดขึ้นเพียงปีละครั้ง เมื่อเสร็จสิ้นภารกิจแล้ว คณะเราก็แวะท่องเที่ยว เป็นการเก็บเกี่ยวกำไรก่อนจะเดินทางกลับค่ะ เมื่อเดินทางมาถึงพระมหาเจดีย์ศรีเวียงชัย ภาพเจดีย์ขนาดใหญ่ตรงหน้า สวยงาม หน้าที่ของพวกเราคือนำสิ่งที่ดีและมีคุณค่าที่สุดมาฝากทุกคน คณะถ่ายทำของเราก็เริ่มทำงานกัน ผู้ร่วมเดินทางในคณะ บางคนก็แยกย้ายกันไปไหว้องค์พระเจดีย์ บางคนก็เดินชมสถานที่ ซึ่งกว้างใหญ่มาก หลังจากไหว้พระสวดมนต์กันเรียบร้อยแล้ว ก็พากันเดินชมรอบๆองค์เจดีย์ มีพระพุทธเจ้าห้าพระองค์ พระพุทธรูป และพระอริยสงฆ์ต่างๆ เรียงรายโดยรอบ รูปปั้นวัว ซึ่งถือว่าเป็นสัญลักษณ์ของที่นี่ และถ้าหากมีเวลาเพียงพอ อยากจะแนะนำให้เดินเวียนเทียนกันให้ครบสามรอบ จะถือว่าเป็นการได้ไหว้พระเจดีย์ครบทั้งสี่ทิศ ที่มาแห่งนามพระมหาเจดีย์ศรีเวียงชัย สมเด็จพระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก เป็นผู้ประทานนามพระมหาเจดีย์นี้ว่า พระมหาเจดีย์ศรีเวียงชัย หลวงปู่บอกว่า คนที่ไม่มีโอกาสไปกราบไหว้ถึงที่พระมหาเจดีย์ชเวดากอง แต่ได้มากราบไหว้ที่พระเจดีย์นี้ ก็มีอานิสงส์มากเช่นกัน ท่านที่อยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ สามารถสอบถามได้จากเจ้าหน้าที่ หรือจะหาซื้อแผ่นซีดีที่ทางวัดจัดเตรียมไว้จำหน่ายก็ได้นะคะ รวมถึงถ้าอยากได้วัตถุมงคลต่างๆ รูปถ่ายครูบาวงศ์เพื่อเก็บเป็นที่ระลึกที่นี่ก็มีนะคะ ออกเดินทางจากพระมหาเจดีย์ศรีเวียงชัย ประมาณ สองถึงสามร้อย เมตรนะคะ เราก็มาถึงวัดพระพุทธบาทห้วยต้ม ซึ่งเป็นวัดที่ครูบาชัยวงศาเป็นผู้สร้าง วัดพระบาทห้วยต้ม เป็นวัดที่ใหญ่ที่สุดของอำเภอลี้ เป็นวัดประจำหมู่บ้านชาวเขาพระบาทห้วยต้ม บริเวณทางเข้ามีอนุสาวรีย์พระครูบาชัยวงศาตั้งอยู่ ที่นี่คือวิหารพระเมืองแก้ว ภายในเป็นที่ประดิษฐานพระฐาน หรือที่ประทับพระสรีระทิพย์ของหลวงปู่ ยังมีสถานที่สำคัญอีกหลายแห่ง อาทิ เจดีย์ แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์ พระบาทกบ มณฑปพระเขี้ยวแก้ว พระอุโบสถ วิหารเวียงแก้ว มณฑปพระเจ้าเก้าตื้อ หอล่อฟ้า และศาลารายรอบวิหาร